เคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง NTPbon นะครับ แล้วเราอยู่ในเกม Dokkan Battle นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาลงในตัวส่วนของด่าน Supreme Magnificent Battle นะครับ ในตัวของด่านโกฮังนะครับ เจอกับโกฮังแดงนั่นแหละ ซึ่งเป็นด่านที่ค่อนข้างโหดอีกด่านหนึ่งของเกมเลยเนาะ โดย challenge ที่ผมจะมาทำก็ไม่ใช่ challenge หรอก มันเป็น quest นั่นแหละครับ ที่ผมจะมาสอนผ่านในวันนี้ก็คือในตัวส่วนของเอ่อใช้ทีม Hybrid saiyan หกตัวนั่นเองนะครับในการผ่านเนาะ อ่ะ เรามาดูรูปร่างหน้าตาทีมกันเลยดีกว่านะครับว่าผมใช้ทีมประมาณ อ่ะ อันนี้ก็คือทีมที่ผมนำมาใช้นะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลย ก็ หลังๆก็อาจจะอันตรายตรงที่แบบว่า <laughs> ตัวสุดท้ายมันจะมีทั้งหมดสี่ phase ใช่ไหมครับ ตัวสุดท้ายก็คือจะเจอกับโกฮังสีแดงเนาะ ซึ่งทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าโกฮังสีเหลืองเนี่ยจะพอรับตีนไหวไหม แต่ว่าเราก็พยายามให้มันได้ยิงไม้ตายก่อนเนาะเพื่อเพิ่ม def โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ด่านนี้ผมจะเอา item ไปนะครับ เพราะว่า quest มันไม่ได้กำหนดว่าต้องใช้ไม่ไม่ต้องใช้ item อะไรเงี้ย เพราะงั้นก็เอา item ไปผ่านได้เนาะ โอเค เปิดเทอมมาเราจะเจอกับสามตัวละครดักหน้าก่อนนะครับ ก็คือโกเทนทังแล้วก็วีเดลเนาะ บอกเลยว่าเปิดมาก็ค่อนข้างจุกครับ ไม่รู้จะรับตีนไหวไหมนะ ยัดวีเดลไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ ยัดวีเดลไปรัวๆเลย โดนไปหกหมื่น โอ้ ด่านนี้ค่อนข้างตีแรงกันทุกตัวนะครับเพื่อนๆก็พยายามเอา ตัวที่แบบว่ามี def หนาๆมา น่าจะดีเนาะ โดยเหตุผลที่ผมเอาโกฮังสีเหลืองมาก็เพราะว่ามีตีติด stun เนาะ ก็จะทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็ cancel การโจมตีใน turn นั้นไปเลย ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเอ่อไอ้สามตัวที่ออกมา turn แรกเนี่ยยากกว่ายากกว่าไอ้โกฮังที่ออกมาอีกเนาะ โอเคครับ ถือว่าพลาดนะถือว่า rotation มาไม่สวยก็ต้องใช้ดวงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกรอบนึงกันดีกว่าเนาะ โอเคครับ ตัดมาอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้โดนไม้ตายไปล้านหนึ่งเลยนะครับ ก็ตกใจอยู่ครับ ตกใจพูดไม่ออกเลย อ่ะ turn นี้ก็ถือว่า rotation ค่อนข้างสวยหรือเปล่านะ แต่ว่าจะลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับ คือบางครั้งเล่นด่านเนี่ยก็ต้องใช้ดวงนิดนึงเนาะว่าจะโดนไม้ตายตอนไหนโดนยังไง ถ้าโดนแรงก็อาจจะต้องเริ่มใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตอนผมด่านผ่านด่านพวกนี้แรกๆก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ โอเคไป คือผมไม่ได้ ไม่ใช่สิ ผมสุ่มไม่ได้ไอตัวของโกฮังสีแดงเวอร์ไวด้วยนี่สิ อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ยังยังสุ่มไม่ได้เลย โอเค ส่วนใครที่ได้โกฮังไอเวอร์ไวสีแดงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเอาเข้าทีมมาก็น่าจะผ่านด่านได้ง่ายอยู่เนาะ แต่ผมไม่ได้นะ <laughs> รอรอมันวนกลับมาสุ่มหาแล้วกัน คิดว่าน่าจะมาตอนตู้สิบปีเดือนมกรานี้มั้ง ผมคิดว่านะ อาจจะมาสัก part หนึ่ง part สองอะไรอย่างเงี้ย โอเค โกฮังลำดาบที่ผมเอามาก็คือเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูเดฟมันท้ายเกมนะครับผมจะบอกเลยว่าสุดยอดเหมือนกันนะตัวนี้ โอเคเราโดนไม้ตายดักหน้าไปถึงสองรอบไปนะแปลว่าเราจะโดนได้แค่อีกตัวหนึ่งเนาะซึ่งไม่รู้จะโดนตัวไหนแหละเหลือตัวอะไรวะ ตัวอะไรยังไม่ยิงวะอ๋อโกเทนแดงเหลือโกเทนแดงนะยังไม่ยิงไม้ตายใส่เราเนาะ โอเค โอเคครับลิงก์เลี่ยงไปก่อน เมื่อกี้โดนไปโดนตีธรรมดาแสนหนึ่งพระเจ้า โอ้โหนี่ผมรีมาสองเกมแล้วผมคิดว่า มีแววว่าจะแตกรอบหรือเปล่านะ เอองั้นไม่ประมาทผมใช้ไอเทมไปก่อนแล้วกันเนาะ ด่านมันค่อนข้างยากนะครับผมคิดว่าน่าจะยากพอๆไม่พอๆสิผมว่าน่าจะยากกว่าไอ้ด่านจานิมบ้าอีกนะเนี่ย ไม่ได้ตีฮะน่าเสียดายเสียดาย เอาคู่โกเทนมาบอลดีกว่าแล้วก็โกเทนคูดเอาบอลม่วงไหมฮิวเลือดอืมอ่ะฮิวเลือดหน่อย โดนหนักไหมอือหือขนาดใช้เทมวินนะครับเนี่ยโดนไปแปดหมื่นเลย โอเคได้สตันอยู่ครับเฮ้ย ยังไง โอเคโดนไปห้าหมื่นดีนะใช้ไอเทมนะครับถ้าไม่ใช้ไอเทมผมว่ามีสิทธิ์ได้เริ่มใหม่เลยนะ โกเทนทั้ง อี ซี เอ มาผมมองว่าโหดมากเลยนะครับคู่นี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีแนะนำให้ อี ซี เอ เลยนะครับมันตีดอกละสิบล้านขึ้นไปเนาะ ไอเทมวิทอีกชิ้นหนึ่งผมจะเก็บไว้ใช้ตอนเจอกับโกฮังสีแดงเนาะ โกเทนกูดโดนตายวะ อืมโดนสองหมื่นได้อยู่ได้อยู่โอเค โกฮังเก้าปีโกฮังบิดเก้าปีผมมาแล้ว น่าจะรับตีรับได้ได้อยู่เนาะ ตีนี่เลยดีกว่า อ่าเอาบอลขึ้นมาหน่อยครับบอลขึ้นมาไม่สวยเนาะ ทีมนี้ไม่ค่อยมีตัวเปลี่ยนสีบอลสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะค่อนข้างเล่นยากนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆยื้อไปได้เรื่อยๆแบบว่ายื้อไปท้ายเกมได้นี่ผมคิดว่าน่าจะ easy นะครับเพราะว่า def ตัวละครบางตัวก็จะถึงแล้ว น่าจะตีไม่ค่อยเข้าแหละ อันนี้ผมจะเอาแบบว่าเอาพยายามให้โกฮังบีดยืนกับโกฮังเอ่อที่เป็นตัว แอล อาร์ สีเหลืองเนาะ โอเค ตันหน่อยไหมอืมไม่ได้ตันเฮ้ย โกฮังแดงไม่ใช่สิโกเทนแดงยิงไว้ตายบ่อยยังวะ ชื่อมันค่อนข้างที่เรียกยากนะครับพวกดราก้อนบอลเนี่ย <laughs> อาจจะเรียกสลับสลับหน่อยเนาะอย่างเช่นโกฮังโกเทนโกคูอะไรเงี้ยชื่อชื่อโกโก้ทั้งนั้นเลยเนี่ยโกโกวาเหรอ โอเคอะ อือหือ เดี๋ยว ใช้เลยดีไหม หรือว่ายังก่อนดี เออผมคิดว่าใช้เลยแล้วกันเนาะ คือบอลมันมาไม่สวยด้วยแหละ เอาวิดีโอก่อนเลยแล้วกันผมกด Active Skill ไปเลยแล้วกันนะครับ คือบอลมันขึ้นไม่สวยอะคือด่านนี้ <laughs> ต้องทำใจนิดนึงนะครับว่าบอลแบบว่าบอลแบบเล่นยากนิดนึงเนาะ โอเคต้องเรียงบอลใหม่ไปเลย โอเค ถึงจะได้ใช้ คิดว่าวิดีโอน่าจะตายมั้งครับเทอร์นี้เนาะ โอเควิดีโอตายไปแล้วเหลือสองตัวครับ เอ้ย ถ้าโกเทนมันยิงไม้ตายใส่ผมผมคิดว่า <laughs> อันนี้มันจะรับไหวปะวะ อย่างที่บอกแล้วด่านนี้ต้องพึ่งดวงดวงนิดนึงเนาะเออต้องพึ่งให้มันยิงถูกตัวด้วยนะถ้ายิงไม่ถูกตัวนี่เตรียมตัวกดเริ่มเล่นใหม่ได้เลย โอเค โอเคได้สตันด้วย มาโกเทนคูดผมแปลงร่างแล้ว ผมว่าโกเทนคูดเนี่ยถ้าแปลงร่างเป็นร่างสามได้นี่จะโหดมากเลยเนาะ แต่ว่าพยายามเลี้ยงให้แปลงร่างที่สามแล้วกัน โอเคเก็บบอลนี่ดีกว่าเนาะ หรือว่านี่ดี ไม่ไม่ไม่เก็บให้โก แล้วก็ตีนี่ดีกว่ามันก็โดนตันมาละ อืม เก็บไปเลย เทิร์นนี้จะปิดได้หรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่าน่าจะได้มั้งนะ เบิ้ลหน่อยโอเค มาติดสตันให้หน่อยมาจะได้ จะได้เธอหน้าจะได้แบบสบายใจหน่อย อือหือไม่ตัน อย่าไม่ตายนะลูกอย่าไม่ตายนะโอเค อืม คีย์หน่อยลูกเบิ้ลรอบนี้คีย์หน่อยมา โอ้โหได้ได้ทั้งคีย์ได้ทั้งตันโอเคสวย เพราะว่าเธอนี้น่าจะโล่งใจได้เนาะ โอ้โอ้ โอเค ฮีเลือดขึ้นมาหน่อยฮีเลือดหน่อยโอเค เดี๋ยวโกฮังลำดาบผมขอเก็บเดฟมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับค่อยกดแปลงร่างเนาะ อื้อหือโกเทนทั้งตีไปยี่สิบสองล้านนะครับจังหวะนี้ โอเคผ่านสามตัวนี้ได้อย่างยากลำบากเนาะ โอเคมาเจอกับ โกฮังสีเหลือง ไหวอยู่แหละ หิวเลือดดีกว่า โอเคยิงไปไม่ตาย ด่านนี้ผมมองว่านะน่าจะต้องใช้เวลาเอ่อค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะ <laughs> คลิปอาจจะยี่สิบนาทีหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับตีสวยเนาะมาตีโกฮังสีแดง อาจจะต้องไปตัด หรือว่าลงไปถ้าอย่างนี้ดีเนี่ยผมกำลังคิดอยู่เนาะแต่อาจจะเร่งความเร็วของวิดีโอหน่อยแล้วกันนะครับผม เพราะด่านนี้มันค่อนข้างใช้เวลานะผมกลัวเพื่อนๆอาจจะดูคลิปนานแล้วมันดูเบื่อเนาะอะไรอย่างนี้ แต่ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมแล้วกันนะครับที่มาแนะนำเนาะในการผ่านด่านของโกฮังในส่วนของ quest Hybrid saiyan นะครับ โอเคโกเทนจะได้กลายร่างขั้นสามแล้วหรอ กลายเลยไหม กลายเลยกว่ามา เห็นเลือดหน่อย โอเค โอเค เมื่อกี้ผมพูดว่าตัวอะไรกลายร่างนะโกเทนคูนไหมหรือว่าเรียกเรียกโกฮังเลยวะสับสนไปหมดแล้วครับตัวละครชื่อดราก้อนบอลเนาะน่าจะ บอกน่าจะเมื่อกี้ผมกลายร่างโกเทนคูนแล้วกันนะแก้แก้ใหม่แก้ใหม่ ช่วงนี้ดกคังก็อาจจะดูเงียบๆเหงาๆหน่อยเนาะ <laughs> สำหรับแฟนๆดกคังช่วงนี้นะครับ แต่ว่าล่าสุดก็เพิ่งมีกิจกรรมในตัวของศึกชิงเจ้าเข้ามาเนาะ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าถ้าศึกชิงเจ้าจบแล้วตู้อะไรจะเข้ามา ส่วนใหญ่ถ้ามีอีเวนต์ศึกชิงเจ้านะครับ ก็จะมีตู้ใหม่เข้ามาต่อทันทีเนาะ ส่วนตัวผมคิดว่าจะเป็นตู้จีเลนหรือเปล่า อันนี้ส่วนตัวคิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่านะสำหรับตู้จีเลน เพราะว่าช่วงนี้ของเอ่อ global นะครับกำลังเร่ง patch ให้เท่ากับของ เจ พี เนาะ แล้วตัวโหดที่ผมติดตามอยู่ตอนนี้ก็เหลือจีเลนนี่แหละครับที่ยังไม่เข้ามาเนาะ เฮ้ย โอเคหลบโอเคเกือบไปเกือบไปเมื่อกี้ โอ้ยตีข้างหน้าแบบนี้ก็สวยสิครับ โอเคอุ้ยเก็บดกคังเฟได้ถึงเธอหน้าพอดีเนาะ โอเค คิดว่าน่าจะจบเทอร์นี้นะครับ แล้วเราค่อยไปลุยเฟสสุดท้ายกันดีกว่าเนาะเจอโกฮังสีแดง อืม ตายเถอะมา โอเคตายแล้ว เอ้ยเออว่ะโทษทีครับลืมไปเนาะที่ผมบอกว่ามีสี่เฟสใช่ไหมต้องผ่านด่านไอตอนไอ สีเขียวไปก่อนเนาะ ลำดับเดฟล้านหนึ่งแล้วว่ะผมว่ากลายร่างเลยดีกว่า อืมลิงลิงดีมากงั้นผมให้ยืนคู่กันเลยดีกว่าเนาะ โกฮังเหลืองจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนสลับที่บ่อยๆเดฟไปเท่าไหร่ละโอ้โหเดฟเกือบสองล้านอะทุกคน <laughs> นี่ผมเลยแนะนำนะครับไอโกฮังลำดาบเนาะแล้วก็ต้อง อี ซี เอ ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ อี ซี เอ ก็อาจจะยากนิดนึง โอเค มาดกคังเฟส ไม่ใช่สิดกคังโหมดดกคังเฟสอะไร หมดมึนไปหมดแล้วครับเสาร์อาทิตย์นี้ อ่ะ โอเค โหด่านนี้ก็ใช้เวลาเกือบเกือบสามสิบนาทีเลยหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปตัดคลิปหรือเร่งคลิปให้หน่อยเนาะอาจจะตัดได้เดี๋ยวสักประมาณสักยี่สิบนาทีหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนเนาะหรือไม่ก็อาจจะลงลงไปเลยครับสักสามสิบนาทีเนี่ย โโอเค เดี๋ยวถ้าตู้ต่อไปเป็นตู้จีเรนมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปิดกาชาให้เพื่อนๆดูหน่อยเนาะ ว่าตัวของจีเรนผมเองก็ต้องการอยู่เนาะครับ <laughs> ก็อยากได้จีเรนอยู่นะมาเสริมทีมให้กับทีมจักรวาลสิบเอ็ด จากนั้นก็จะดองยาวๆครับรอสิบปีเนาะที่จะมาในเดือนมกรานี้ก็ ถือว่าเร็วอยู่เนาะสำหรับ Global ครับเพราะว่าเขาเร่งแพทเนาะ โอเค เก็บบอลแดงธรรมดาไป โอเค น่าจะปิดได้หรือเปล่าผมคิดว่า damage หนักๆจะไปลงที่โกเทนคูดเนาะ ผมคิดว่าหนักๆนะครับที่ว่าหนักๆนะจะไปเจอกับไอตอนในสามเกอร์ข้างหน้ามากกว่าเนาะคิดว่าไอสามเกอร์ข้างหน้ายังดูอันตรายกว่า โดนไปแสนหนึ่งเลยเหรอเมื่อกี้ขนาดโกฮังบิดนะเนี่ย <laughs> อ่าหลังๆก็เริ่มโดนตีหนักครับ แต่ยิงไม้ตายไปแล้วก็เราก็อุ่นใจเนาะเพราะมันจะยิงไม้ตายแค่ครั้งเดียวนะครับอ่าสำหรับไอ้ด่านสีเขียวนี้เนาะ ยังไม่ตายฮะเหลืออีก turn หนึ่ง เอ๊ะหรือว่าตายขอเบิ้ลอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมโกเทนคูดรอบนี้แล้วอีกรอบหนึ่งติดคีย์ด้วยมา โอเคมีเลือดรัวๆไปครับมีเลือดจากลูกบอลนี่แหละง่ายสุด โอเค โอเค มาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วนะครับเจอกับ โกฮังสีแดงเนาะซึ่งเป็นท่า คาเมฮาเมฮา Family เนาะอ่ะผมกด Active บิดโกฮังไว้เลยให้มันมารวมตีกันตรงนี้ โอเค โดน โอ้โหโดนไม่ตายหยัดหน้าเลยเหรอ อ่ะ ผมว่าอันเนี้ย Active เนี้ยสวยมากเลยนะครับแต่เสียดายผมไม่ได้เนาะ <laughs> ได้เดี๋ยวมาดูเกม ยัดใส่เรานี่แหละ โอเค อือหือ สีเหลืองหลังๆนี่ตีไม่เข้าเลยนะครับ <laughs> อืมต้องติดคีย์เท่านั้นเนาะถึงจะเข้าโอเค อือหือ ไม่ติดคีย์นี่คือไม่เข้าเลยเนาะ ไหวอยู่แหละ หืมเดี๋ยวสองล้านสอง กด active ไปเลยเนาะ cancel ท่าโจมตีได้หนึ่งครั้งเนาะ เพื่อนๆคิดว่าไงเอ่อผมขอใช้ item แล้วกันเนาะ ไม่อยากประมาทครับ <laughs> ขอใช้ item กันตายหน่อยดีกว่าไม่รู้ว่ามันจะคึกไปยิงหลังๆเราหรือเปล่าเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าใช้ item ก็จะรอดจากการตายนะครับ โอเค อ่ะ แต่ผมว่าโกฮังลำดาบไอ้ตัวเนี้ยยังไงก็น่าจะเอาอยู่แล้วครับถ้ายิงไม่ตายมาน่าจะเข้าแค่หลักสิบกว่าๆเนาะมันได้มาสองล้านเลยเนาะ โอเคติดคีย์ด้วยสวยๆ ชี้หน่อยชี้หน่อย มา อือหือไม่ชี้เลย โดนหรือเปล่าวะ แวงระแวงระแวงเหมือนจะโดนโอเคไม่โดน โอเค เหลืออีกห้าหลอดครับ โอเคหลบ turn นี้ถือว่ารอดตายไปได้เนาะ มา turn นี้กันดีกว่า turn นี้ค่อนข้างหนักแต่ว่าเรายังมี item อยู่ คิดว่าน่าจะอยู่รอดหรือเปล่านะ เอ่อ กด active เลยดีไหมวะ ผมอยากให้โกฮังได้โดนตีก่อนอะเอาโกฮังโดนตีก่อนแล้วกัน โอเคเก็บบอลเขียวไว้ฮิวเลือดครับถ้ารอดไปได้เนาะ มาลุ้นกันรอบนี้จะโดนไม่ตายตรงส่วนไหนผมคิดว่าตรงกลางว่ะ <laughs> มาลุ้นกันครับว่าโกฮังสีเหลืองเราจะรับไหวหรือเปล่ามี item วิทอยู่นะครับ ถ้าโชคดีก็ยิงมาข้างหน้าดีกว่าไหม นะยิงยิงมายิงมาข้างหน้าดีกว่าเพื่อนโอเคยิงข้างหน้าครับโอเคสวยโอ้โหผมนี่แม่นจริงๆว่ะเรื่องวาง rotation เนี่ย โอเค เธอหน้า item วิกก็หมดแล้วเนาะ คิดว่าน่าจะ ยังได้มั้งเหลือสามหลอดอะลองดูแล้วกัน นะสามหลอดสุดท้ายอุ้ยไปกองข้างหน้าอยู่สวยอยู่นะครับแต่ว่ากองเยอะข้างหน้าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ตายเนาะบางครั้งไอตีหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะไม่ตายก็ได้เนี่ยใครจะไปรู้ นะ อ่ะทีนี้ขอจบเลยไหมโอเคไม้ตายข้างหน้า มาดูกันครับว่าโกฮังลำดาบผมเนี่ยเดฟสองล้านเนี่ยจะกันได้ไหมเนาะแบบไม่มี item ด้วยเนาะอ่ะ เข้าเท่าไหร่เข้าเท่าไหร่มา อือเก้าสิบเจ็ดเป็นไงครับบอกเลยตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆเลี้ยง def มันไปได้ท้ายเกมนะมันจะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่ผมมองว่าโหดมากๆเลยเนาะ โอเค จบ turn นี้หรือเปล่าผมว่าไงโกฮังมาขอเบิ้ลอีกรอบนึงได้ไหมรอบนี้แล้วก็อีกรอบนึงมา อีกรอบนึงเฮ้ยไม่วะ แต่คิดว่าน่าจะจบ turn นี้นะครับคิดว่านะ ขี่หน่อยมา ไม่ขี่เลย ขี่หน่อยขี่หน่อยเร็ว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  เปล่าไม่ใช่หรอกครับคลิปมันนานแล้วเนาะ <laughs> นี่อัดไปสามสิบนาทีกว่าๆนะครับเนี่ย อ่ะขี่หน่อย โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการลงด่านนี้เนาะในการผ่าน ในส่วนของ Quest Hybrid saiyan นะครับก็นับว่าผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งด่านแล้วกันนะที่ผมยกว่ายากที่สุดเนี่ยของเกมเลยเนาะ ยกว่าเป็นหนึ่งในด่านดีกว่า ยกว่าเป็นหนึ่งในด่านที่ยากที่สุดของเกมเลยเนาะ เพราะว่าผมมองว่าไอ้ key หลักๆที่จะเห็นว่ายากก็จะเป็นในตัวส่วนของ phase แรกเนาะที่โผล่มาสามตัวไอ้สามตัวนั้นนี่กดลงอย่างยากเลยแล้วก็ไอ้ด่านสุดท้ายนะครับที่เจอโกฮังสีแดงเนาะผมมองว่า ถ้าเพื่อนๆเลี้ยง rotation ไม่สวยเนี่ยบางทีอาจจะโดนช็อตเดียวอะ dead ได้เลยเนาะก็ใช้เวลาในการผ่านนะครับก็ยี่สิบหกนาทีนะครับ ก็ค่อนข้างนานนะก็ผมอาจจะต้องไปตัดคลิปให้มันสั้นๆลงอีกหน่อยเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปนานแล้วมันจะเบื่อกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกหรืออยากให้ผมสอนผ่านด่าน quest ไหนอีกก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับในตัวส่วนของวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีอัปเดตในตัวส่วนของ Anime Vanguard นะครับพรุ่งนี้อาจจะเป็นคลิปของ Anime Vanguard นะครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ